สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะครับนะหลังจากที่ พวกเรานะครับได้เรียนในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับนักเรียน ซึ่งมีชื่อว่าการซ่อมแซมของใช้ ในบ้านนะครับ หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะครับนะคุณครูก็มี แบบฝึกหัดนะครับ หรือนะครับงานให้เรียนทำนะครับ นักเรียนดูในข้อหนึ่งนะครับนะอ่านข้อความ แล้วเขียนสิ่งที่ควรทำ หลังจากเหตุการณ์ในข้อความนักเรียนครับดูนะครับ ข้อหนึ่ง นะครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ข้อหนึ่ง หงเห็นขาเก้าอี้โยกและกำลังจะหักนะครับนักเรียนต้องทำไงครับ ข้อหนึ่ง นะสมมติว่านักเรียนเป็นหงนะครับ เห็นขาเก้าอี้โยกและกำลังจะหักนักเรียนทำไมครับ ต้องรีบบอกใครครับ นะ ต้องรีบบอกแล้วทำหลังจากบอกเสร็จแล้วต้องทำอะไรครับนะนี่ง่ายไหมครับนะ ต้องรีบไปบอกใครนะครับ บอกใครแล้วก็ หลังจากบอกแล้วต้องรีบทำอะไรครับ ต่อไปนะครับ เขียนลงไปนะครับ มาดูข้อ2นักเรียนนะข้อ2หลังจากพ่อเลื่อยไม้เสร็จก็พบว่ามีเศษไม้หล่นอยู่บนพื้นจำนวนมาก นี่หลังจากที่พ่อเลื่อยไม้เสร็จแล้วทำไงครับ ทำไงครับ พ่อจึงควรทำอะไรครับนะหลังจากเลื่อยไม้เสร็จแล้วนักเรียนเขียนลงไปนะครับนะ ไม่ยากเลยนะครับ มาดูข้อ3นะเก่งนะเก่งจะตอกตะปูซ่อมแซมโต๊ะ ซึ่ง มีเสียงค่อนข้างรบกวนน้องที่อ่านหนังสือเตรียมสอบ ข้อนี้ทำไงครับ นะ เก่งจะตอกเลยหรือว่าเก่งจะทำไงต่อไปนะครับนักเรียนนึกดูนะครับ มีทั้งหมดอยู่5ข้อนะครับนักเรียนนะเขียนลงไปนะครับ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียน ต่อไปเลยนะครับ สำหรับนะครับข้อ4ข้อ5นะครับ ก็เหมือนกันนะครับนะก็เหมือนกับข้อ1ข้อ2ข้อ3นะครับนักเรียนนะ ไม่ยากเลยนะครับ กุ้งซ่อมพัดลมเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะกุ้งซ่อมพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งจะทำไงต่อไปครับ นะครับทำไงครับ ซ่อมเสร็จแล้วทำไงจะรู้ว่ามันเปิดได้ไหมมันทำงานได้ไหมนะต้องทำไงต่อไปนะครับ ต่อไปเลย ก็สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.5 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ นะครับ คุณครูประพจน์นะครับแหวนหล่อนะครับ ซึ่งรับผิดชอบหน่วยการเรียนรู้การงานอาชีพนะครับ วิชาการงานอาชีพนะทั้งป.5 ป.6 วันนี้คุณครูนะครับจะพาพวกเราเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องวัสดุเหลือใช้นะครับ คุณครูเชื่อแน่ว่านะครับ ในบ้านนักเรียนแต่ละคนนะครับจะมี วัสดุนะที่ใช้แล้วนะครับนะ ใช้แล้วทำไมครับ ก็คือเหลือใช้ไม่ไปทำอะไรบางคนก็เอาไปทิ้งใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุนะครับ ที่เหลือใช้เพื่อนำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับงานประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้นักเรียนครับนะงานประดิษฐ์ เป็นสิ่งที่คนเราสร้างขึ้นมาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ตามวัตถุประสงค์ที่หลากหลาย เช่น ใช้ประโยชน์ของใช้ นะครับใช้ประโยชน์เป็นของใช้ ใช้ประโยชน์เป็นของประดับ อันนี้ครับนะนักเรียนเชื่อไหมว่านักเรียนจะเห็นตาม ตลาดนัดหรือตามท้องตลาดนะครับ จะเห็นว่า แต่ละที่นะครับจะเอา สิ่งของที่ เหลือใช้แล้วนะครับ นำมาประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์ เพื่อใช้ในงานต่อไป อย่างเช่นใช้ประโยชน์ เป็นของประดับนะเป็นของใช้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลายอย่างใช่ไหมครับนักเรียนนะ เศษวัสดุนะที่ทิ้งแล้วนะก็นำมา ทำอีกนะมาทำนำมาใช้อีกได้ นะครับนักเรียนเชื่อไหมว่าในบ้านนักเรียนมีเยอะแยะนักเรียนหลังจากเรียนเสร็จแล้วนักเรียนก็ ไปฝึกไปทำนะครับนะ นักเรียนนะครับ นักเรียนคงจะเคยเห็นใช่ไหมครับ อย่างเช่นเขาเอาพวก เปลือกหอยอย่างนี้ครับ เปลือกหอยมานะครับ มาทำ นะครับ เป็น ของตกแต่งนะครับ รวมทั้งนะ อย่างเช่น พัดอย่างนี้นะครับ พัด ที่เห็นพวกเราที่ใช้อยู่นะครับ พัดนี่ก็คือใช้ไม้ไผ่นะ แล้วก็ใช้สีย้อมผ้านะครับ หรือ ที่ใส่เครื่องปรุง ทำมาจากกะลามะพร้าวนะครับ นะอันนี้ก็ล้วนแล้วแต่นะครับสิ่งของที่ เหลือใช้วัสดุที่เหลือใช้ หรือ นำมาคั่น นะหนังสือ ที่เราอ่านนี้นะ ก็นำวัสดุที่เหลือใช้มาทำนะ สรุปก็คือนะครับการนำวัสดุที่เราใช้แล้วนะครับกลับมาใช้อีก หลักการทำงานประดิษฐ์จากวัสดุที่เหลือใช้นะครับมีหลักการยังไงบ้างนักเรียนเราจะมาดูครับ 1นะคิดสิ่งที่อยากประดิษฐ์ที่มีความเป็นไปได้ และสามารถใช้วัสดุในท้องถิ่น อันนี้สำคัญมากนะครับนะ เราต้องหาวัสดุในท้องถิ่นนะครับนะไม่ใช่คิดมาแล้ววัสดุในท้องถิ่นไม่มีนะครับ ต้องลงทุนลงแรงนะครับ ไปหาที่อื่นมานะก็ถือว่าไม่ได้นะครับเราเอา วัสดุที่ในท้องถิ่นเราที่มีนะครับ 2นะครับเลือกใช้วัสดุ ที่มีในท้องถิ่นที่หาง่ายสำคัญมากนะครับ เหลือใช้และเหมาะกับงานประดิษฐ์ที่กำลังจะทำนะ ก็เอาสิ่งของที่มีใน หมู่บ้านเรานั่นแหละครับนะในท้องถิ่นเรานะ อันที่3คือศึกษาวิธีการทำจากแหล่งความรู้ต่างๆนะศึกษาวิธีการนะทำจากแหล่งความรู้ต่างๆเช่นเดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีมีมากเหลือเกินนะครับดูได้จากอินเทอร์เน็ต นะเยอะแยะเลยมีทั้งวิธีการสอน มีทั้งวิธีการทำนะเป็นแหล่งความรู้ที่ มีมากๆเลยนะครับในอินเทอร์เน็ต แล้วก็สอบถามผู้เชี่ยวชาญก็คือผู้ที่รู้ผู้ที่เคยทำ นะครับมาดูข้อ4นักเรียนออกแบบสิ่งประดิษฐ์ลงบนกระดาษ หรือคอมพิวเตอร์ให้สามารถใช้งานได้จริง ก่อนจะทำอะไรทุกอย่างต้องมีออกแบบใช่ไหมครับนะออกแบบว่าจะประดิษฐ์อะไรนะครับ ออกแบบลงก่อนนะครับ ลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้มาดูข้อ5นักเรียนลงมือทำโดยเลือกวัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับงานประดิษฐ์ จำไว้นะครับ5ข้อ นะไม่ยากเลยนะครับหลักการทำงานประดิษฐ์จากวัสดุเศษเหลือใช้ นะครับ นักเรียนครับ ความสำคัญนะและประโยชน์ของการทำงานประดิษฐ์นะครับ ก็คือ 1 อนุรักษ์ทรัพยากร โดยการนำวัสดุที่มีอยู่อย่างจำกัดนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จำไว้นะครับข้อหนึ่งนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรไว้นะครับ แต่การนำวัสดุมาใช้ก็ต้อง ไม่ใช่ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะครับไม่ใช่ นะเราต้องใช้แบบประหยัดนะครับแล้วก็ให้เกิดประโยชน์มากๆ 2ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะใช้เวลาว่างหลังจากเรียนหรือทำงานนะ มาประดิษฐ์สิ่งของต่างๆที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็เขาบอกแล้วครับว่านะจะส่วนมากงานประดิษฐ์นี่จะเป็นงาน รองนะครับนะ เราใช้เวลาว่างหลังจากเราเลิกเรียนแล้วนะครับนะมาทำหรือเลิกงานแล้วมาทำนะครับ 3ฝึกให้เกิดความคิด สร้างสรรค์อันนี้มีข้อย่อยออกมานะครับ ซึ่งในชั่วโมงต่อไปนะครับคุณครูจะพาพวกเรา มาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับข้อ3มีความคิดริเริ่มแบบไหนครับ ความยืดหยุ่นในการคิด ความคล่องตัวในการคิดความคิดละเอียดละอออันนี้นะครับในชั่วโมงต่อไปครูจะ บอกความหมายในทั้งหมด4ข้อนี้นะครับนะ4ข้อย่อยของข้อ3ใหญ่นะครับนะก็คือความคิดริเริ่มความคล่องในการคิดความยืดหยุ่นในการคิดความคิดละเอียดละออ ทีนี้มาดูข้อ4นะครับฝึกนิสัยการทำงานนะ อันนี้ไม่ยากนะครับข้อ4ก็คือประหยัด ความคล่องในการคิดความอดทน ประหยัดก็คือประหยัดในการใช้จ่ายประหยัดในการเอาวัสดุมาใช้ประหยัดในการซื้อสิ่งของมาทำอย่างเงี้ยความคล่องตัวในการคิดนะความ คล่องในการคิดรวมทั้งความอดทนนะครับ นั่นเลยครับนะใน ชั่วโมงนี้นะครับถือว่าเราเข้าสู่ หน่วยการเรียนรู้ที่6วัสดุเหลือใช้นะนักเรียนคงพอจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับเราจะ ไปต่อกันนะครับแล้วก็อาจจะมีงานนักเรียนทำนะครับงานประดิษฐ์นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้นะครับนะ คุณครูก็ขอฝากพวกเราทุกคนนะครับงานที่ครูให้ไปก็ พยายามทำแล้วก็ส่งมานะครับส่งมานะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วนักเรียนจะบอกว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะครับมีหมดนะครับใน อินเทอร์เน็ตนะใน YouTube มีหมดนะครับนักเรียนสามารถทำได้ทุกครั้งนะครับที่มีงานที่คุณครูสั่งงานนะครับ เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตมีมากมายนะครับก็ฝากพวกเราทุกคน สำหรับนะครับหน่วยการเรียนรู้นะครับที่6นะครับ ที่มีชื่อว่าวัสดุเหลือใช้ คุณครูเชื่อแน่ว่านักเรียนทุกคนนะครับที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คงมีความคิดนะครับที่จะ มีงานประดิษฐ์ของตัวเองนะโดยเฉพาะสิ่งของที่เหลือใช้ในบ้าน ครูเชื่อแน่ว่าหลายคนจะนำมาใช้ประโยชน์ ในครอบครัว ให้พ่อแม่ได้เห็นนะครับ เอายังไงก็ฝากพวกเรานะครับนะชั่วโมงนี้นะครับนะหน่วยการเรียนรู้ที่ผมยังไม่จบนะครับ คุณครูก็ฝากครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับที่พวกเราไม่ได้เรียนกันตอนนี้ก็คือโรคโควิดนะครับ เป็นโรคที่ติดต่อนะครับติดต่อได้ง่ายไหมติดต่อได้ง่ายแต่มีการรักษามีการรับเฝ้าระวังมีการป้องกัน ให้ถูกวิธีก็สามารถที่จะไม่ให้โรคร้ายเข้ามาหาตัวเราได้ ก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจเรียนนะครับนะ เอาไว้ชั่วโมงหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูพจน์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ